แต่มีลูกแม่
เสด็จแม่
โธ่
แต่มีลูกรัก เสด็จพ่อ พ่อดีใจที่ลูกไม่เป็นอะไร พ่อขอโทษพ่อไม่ได้ตั้งใจ คือพ่อไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เสด็จพ่อ อย่าโทษตัวเองเลย เป็นความตั้งใจของลูก
ทำไมลูกต้องทำอย่างนี้ด้วย รู้ไหมว่ามันทรมานจิตใจแม่เหลือเกิน
เมื่อลูกเป็นคนปกติร่างกายสมบูรณ์ผิวพรรณก็ผุดผ่อง มีราศีเหมือนกับคนธรรมดาเช่นนี้ ลูกก็ควรกลับเข้าวังนะลูก พอจะได้ยกราชสมบัติให้ มาอยู่ในป่าในเขาให้มันลำบากทำไมกันล่ะ ที่ลูกต้องอดทนอดกลั้นต่อทุกสิ่งทุกอย่าง มา10 กว่าปี ก็เพื่อจะหลีกเลี่ยงสิ่งนี้แหละ ลูกไม่ต้องการราชสมบัติ ลูกต้องการบวช
ถึงลูกไม่ต้องการราชสมบัติก็ไม่เป็นไร กลับไปอยู่กับแม่ กลับไปอยู่ในวังดีกว่า ที่จะหนีแม่มาอยู่ในป่าเช่นนี้ รู้ไหมแม่คิดถึง
พ่อกับแม่ก็มีเจ้าเพียงคนเดียว ที่จะสืบสันตติวงศ์ เจ้ามาทำเช่นนี้ ราชวงศ์ของเราก็คงสิ้นแล้ว
กลับไปวังเถิดนะลูก แม่จะหาหญิงงาม จากหลายๆเมืองมาให้ ไว้มีหลานให้พ่อกับแม่ซะก่อนแล้วค่อยออกบวชนะลูกนะ
นั่นสิ พ่อเองก็แก่มากแล้ว จะอยู่ไปอีกนานสักเท่าใด บ้านเมืองต้องมีผู้สืบต่อนะลูกนะ
เมื่อแผ่นดินนี้เป็นของลูก ยังจะมีสิ่งใดที่ลูกต้องการแล้วไม่ได้
เสด็จพ่อ เสด็จแม่ บัดนี้ลูกได้ในสิ่งที่ลูกต้องการแล้วล่ะ ลูกต้องการบวชเป็นดาบสลำบากลำบนอยู่ในป่านี้นะหรือ เป็นกษัตริย์นั้นมีอำนาจเหนือกว่าคนทั้งแผ่นดิน ต้องการสิ่งใด ย่อมได้ทั้งสิ้น ลูกกลับไม่ปรารถนา มันไม่มีเหตุผลเลยนะลูก ลูกย่อมมีเหตุผลสิเสด็จพ่อ เหตุผลใดเล่า ก่อนที่ลูก จะมาเกิดในชาตินี้ เมื่อชาติก่อน ลูกเป็นกษัตริย์ ครองราชสมบัติอยู่20 ปี แต่เมื่อตายไป กลับต้องตกนรก เพื่อชดใช้กรรมถึง 80,000 ปีทีเดียวละ อะไรกันนะ เจ้าเป็นถึงราชามหากษัตริย์ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของราษฎร ทำไมถึงมีบาปมหันต์ขนาดนั้นล่ะ ทำบาปทำกรรมชั่วร้ายอะไรนักหรือ หามิได้เสด็จพ่อ ลูกไม่ได้ทำบาปทำชั่วร้ายประการใดเลย แม้แต่สงคราม ที่จะทำลายมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ ลูกก็ไม่เคยก่อ เพียงแต่การปกครองเพื่อให้คนส่วนใหญ่ อยู่อย่างร่มเย็นนั้นน่ะ ต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ ผู้ใดทำดีก็ยกย่องให้รางวัล ผู้ใดทำชั่วก็ถูกลงโทษ ที่สำคัญต้องตัดสินคดีความมากมาย ลงทัณฑ์ให้นักโทษทรมานให้สมกับความผิด ถึงขั้นประหารชีวิตก็มาก ผู้ต้องอาญาเหล่านั้น บ้างก็ผิดจริง บ้างก็ถูกใส่ร้าย นี่แหละ ทำให้ลูกต้องไปชดใช้กรรมในนรก
ลูกแม่ เมื่อชาติก่อน เจ้าไม่เคยสร้างความดีเลยเชียวหรือ
เคยสิพะยะค่ะ
แล้วความดีไม่ช่วยเจ้าเลยเชียวหรือ
ช่วยพะยะค่ะ ก็ช่วยให้ลูกมาเกิดเป็นลูกของเสด็จแม่นี่ไง
แม่ไม่เข้าใจอ่ะ อธิบายให้แม่ฟังหน่อยสิลูก
เสด็จแม่ มีมนุษย์มากมาย ที่ตายไปแล้วเนี่ย ไม่มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์อีก นั้นก็เป็นเพราะเขาทำแต่ความชั่ว หลังจากที่ชดใช้กรรม อย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสในนรกแล้ว เขาก็ต้องเกิดมาชดใช้กรรมต่อ ต้องเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆตามกรรม ที่ทำมา ซึ่งบรรดาสัตว์เหล่านั้น ก็มีหลายจำพวก สัตว์ชั้นต่ำ ก็เกิดมาใช้กรรมอย่างเดียว สัตว์ชั้นดี ก็จะมีความเป็นอยู่ดี ไม่ถูกคนหรือว่ามีสัตว์อื่นเบียดเบียน มีโอกาส ทำความดีบ้าง ส่วนคนที่ทำความดีมากกว่าความชั่ว เมื่อรับกรรมที่ขุมนรกแล้ว ก็จะไปจุติยังสวรรค์ อยู่จนหมดผลบุญ ที่ทำไว้ จึงจะได้เกิดใหม่มาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง การเกิดเป็นมนุษย์นั้น ประเสริฐสุด เพราะมนุษย์สามารถทำความดีได้ ถึงแม้การเกิดจะไม่เหมือนกัน บางคนมีบุญเก่า ที่ได้ทำมาดี ก็ได้เกิดเป็นลูกเศรษฐีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน แต่บางคนอาจจะเกิดเป็นลูกของยาจกเข็นใจ นี้เป็นเพราะกรรมเก่าส่งมา การจะเกิดในฐานะอะไรนั้นน่ะ ไม่สำคัญหรอก แต่การที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปนี้สิสำคัญกว่า ทุกคนนั้นเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะกระทำความดีได้ ความดีไม่จำเป็นต้องรวย หรือมีอำนาจ คนที่มีเงินมีอำนาจ อาจจะเป็นคนชั่วก็ได้ แต่ถ้าคนดีทั้งมีเงินและมีอำนาจ ก็จะดียิ่งขึ้นไปกว่า ที่เจ้าพูดมาแสดงว่า บุญอยู่ส่วนบุญ บาปอยู่ส่วนบาปนั่นหรือ ถูกแล้วเสด็จพ่อ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หว่านพืชอะไร ก็ได้พืชนั้น การกระทำทุกอย่าง ย่อมมีผลของการกระทำทั้งสิ้น พ่อเองก็เป็นกษัตริย์ ตัดสินคดีความมามากมาย ความชั่วก็มี ความดีก็ไม่น้อย และนี่พ่อจะทำอย่างไรถึงจะไม่ต้องไปชดใช้กรรมในนรกล่ะ พ่อ หากความชั่วนั้นไม่เลวร้ายจนเกินไป ก็หยุดกระทำความชั่วเสีย แล้วหันมาทำความดีให้มากๆให้ผลของความดีนั้น มันท่วมกลบผลของความชั่วไว้ แล้วถ้าหาก ทำจนถึงที่สุด ก็จะหลุดพ้นจากผลของกรรมชั่วได้ จริงหรือเนี่ย แล้วพ่อจะควรเริ่มต้นอย่างไร การละจากกาม ความใคร่ อยากได้ อยากมี อยากเป็นทั้งปวง ด้วยการออกบวช นี่เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะหยุดความชั่วได้ จากนั้น ก็บำเพ็ญเพียรทำความดีเพื่อให้พ้นกรรมต่อไป ถ้าอย่างนั้น พ่อขอบวชอยู่กับลูกที่นี่แหละ ไม่กลับไปวังแล้ว
แต่ก็จะขอบวช ด้วยนะลูก
ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้น เรามาร่วมสร้างบารมีกันเถิด
สังฆัง สรณัง กัจฉา
เมื่อบังเกิดความเลื่อมใส แล้วตัดสินใจที่จะบวช เป็นดาบสตามพระราชโอรสแน่แล้ว ก็ส่งให้อารักษ์เป่าประกาศสละราชสมบัติ อภัยโทษแก่นักโทษทั้งปวง อีกทรัพย์สินทั้งหลายในท้องพระคลัง ก็ให้เอาออกมาแจกจ่ายให้กับคนยากไร้จนหมดสิ้น สำหรับเราเสนาอำมาตย์ข้าราชบริพาร หากใครจะประสงค์จะบวชตามก็ยินดีด้วย ปรากฏว่า มีผู้บวชตามกันทั้งเมือง รวมทั้งนักโทษที่สำนึกในพระมหาพระกรุณาธิคุณ ก็พากันมาบวชด้วย เมืองพาราณสีในขณะนี้ก็เลยมีแต่ดาบสและดาบสนี ที่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต กินแต่พืชผักผลไม้ในป่า ช้างม้าวัวควายก็ถูกปล่อยไว้อยู่กับธรรมชาติในป่า หากินอยู่ใกล้กับอาสม ด้วยคุ้นเคยกับคน สัตว์ป่าอื่นเช่น เก้ง กวาง นก หนู เมื่อเห็นมนุษย์ไม่ทำอันตราย ก็เข้ามาหากินอยู่ใกล้ๆทั้งคนทั้งสัตว์ต่างก็อยู่รวมกันอย่างมีความสุข ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันกราบสิ้นอายุไข สวัสดีครับ
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดีผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชายขอให้โชคดี ทุกคน บายบายครับแฟนๆผมนี้ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้า มน หากบุญช่วยพาคราวหน้าผมมาอีกคน หากว่าแฟนทุกคนคงจะไม่รีบด่วนคืน ผมนี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจจากแฟนๆแสนปลื้ม ผมขอขอบคุณครับผมจะไม่ ขอลืมที่ปรบมือกันให้กระหึ่ม จะไม่ลืมจนชั่วชีวิต โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที ก็สิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ ช่วยปรบมือให้ผมอีกที ขอให้โชคดีเถิดครับแฟน